มาแล้วขนมจีน นี่ไม่อดตายแล้ว นี่ครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวครับผม สูตรลำปางครับ หลานเอามาหื้อครับผม หนึ่งถ้วยใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะกินกันเลยนะครับ มาครับ เรามาตักน้ำใส่กัน ตีนไก่เปื่อยๆ ครับ โอ้ ตีนใหญ่จัง น้ำเงี้ยวสูตรลำปางครับ หลานเอามาหื้อ หลานสาวครับ กินขนมเส้นด้วยกันครับผม หลานสาวมาหื้อครับ หลานสาวคนลำปางเนี่ย ขนมเส้นน้ำเงี้ยว ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่บ่ได้กินนักนะครับ มันจะได้คนง่ายๆ จางหน่อยแล้วใส่น้ำปลาครับ ตามไม่พอครับ ตอนแรกว่าจะไปกินข้าวข้างนอก ดีหลานสาวเอาขนมเส้นมาหื้อ ประหยัดไปหนึ่งมื้อครับ ยุคโควิด ธรรมดา มีหยังกินอันนั้นครับ น่ากินล้ำขนาดนี้ มาครับ เหมือนร้านจ้าที่เคยกินครับ น่ากินล้ำอยู่ หากินยากครับ อยู่เพ่ครับ บ่มีใครเยียะขาย ร้านเหนือบ่มี มีร้านอีสานนัก นี่ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้ว ลืมกับพริกเลย ต้องกับพริกแห้ง เผ็ดเหมาะ เอามาสองแก่นก่อน นี่เผ็ด นี่ครับ บ่ได้กินเมินนะครับ น้ำเงี้ยว กินแต่น้ำปลา น้ำปลา น้ำป่นอย่างเขาเนี่ย <coughs> ทางอีสานนะครับ ลำนะครับ ครับ ตอนก่อนจะมากินนี่ผมดู YouTube
สำหรับใครที่อยากตัดต่อเป็นนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ
เนี่ยครับ คิงคัดตัดคลิปครับ น้องคนนี้สุดยอดเลยสอนเก่งมากครับ
สวัสดีค่ะอิงคัดตัดคลิปค่ะ ในคลิปนี้นะอิงจะมาสอนวิธีการตัดต่อโดยใช้แอปตัวนี้ KineMaster ค่ะ
ผมพอน้องเขาผมง่ายจางน้อยแล้วครับ
อิงจะสอนตั้งแต่เริ่มต้น
โอเคครับผมมากินต่อ น้องเขาเก่งแต่นะ บอกว่าน้องเขาเก่งหรือว่าผมเนี่ยบ่จางผม ตอนแรกผมลงคลิปผมลงยาวเลย มีแต่ถึงใจทั้งหมด บอกเขาใกล้ก็เลยหาวิธี มาครับ มาพริกแห้ง ผมอยากการอยู่ชลบุรีนะครับ หาร้าน อาหารเหนือบ่เคยมี อยู่โซนอมตะครับผม อมตะซิตี้ ตรงนี้ก็โควิด โควิดก็หลาย ไปไหนก็บ่ได้ โอทีก็บอกให้มีครับ ก็เลยมีอันได้กินน้ำนั่นนี่นะ อันนี้ดีนะเดี๋ยวเอาไปกินข้าว หลานสาวขนมเส้นให้ หลาบปากเลยครับ ประหยัดเป็นหนึ่งมื้อ เนาะ พริกเผ็ด ก็ไม่เหมือนเดิม ถ้าผมเก่งกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะเนี่ย ตั้งแต่ การทำกับข้าวถึงการกินนะ วันนี้ยังบอกเก่งเดียว ตัดในมือถืออย่างเดียว ในยูทูบบอกว่า ถึงปันคนติดตาม นี่กำลังจะได้สี่คน มันได้มันถึงปัน เขาเนี่ยจะได้กันมั้ง ลองพอครับ จับผิดจับปูไปก่อน เขาว่า คนเข้ามาเกาว่า ก่อยเป๋นก่อยไป เหมือนไฟไหม้ขอนนี่นะ ไปฟั่งมาหีบมัน ถ้าฟั่งหีบปุ๊บมันจะ เหมือนบั้งไฟหาดก้างเลย บ่ขึ้นก็กำดังซ้านี่นะ <laughs> มันทานไม่วอมันก็แฮงกำเดียว ติดแฮงกำเดียว อันนี้เฮาก่อยเป๋นก่อยไปเนาะ เวลาผ่อยูทูบ ผมจะผ่อคนตี้เริ่มเยียะครับ ว่าเขาเยียะจาใด เขาจะบอกเฮา บอกวิธีเฮา แต่ถ้ายูทูบเบอร์ตี้ว่าเก่งๆ ปุ๊บ เขาจะไปตังหน้าติ๊กๆ นะครับ เขาจะบ่ง่อยมาตังหลังแล้ว เพราะว่าเขาผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถ้าคนใหม่ๆ อะ เขาก็จะอู้เรื่องสอนนั่นนี่ เขาติดปัญหานั่น ติดปัญหานี่ เขาก็จะมาบอก เขาจะลงในคลิปหื้อ เฮาก็ติดต๋ามเขา เฮาก็ได้ผลพลอยได้ตวย ลำครับ ขนมเส้นลำ เหมาะ ตี๋นไก่ ตี๋นไก่แถวเหนือ ตี้ผมเกยกิ๋นมาบ่ตี้มีนะ เหมือนมาอยู่นี่เขาจะดัดแปลงอะ เอาตี๋นไก่ใส่ตวย แต่มันลำนะ ผมว่ามันลำนะ เปื่อยดี เขา เหมาะ อยากฮู้ว่ายูทูบเบอร์มันได้ตังค์แต๊ก่อ ต้องลองครับ ต้องลองเนี่ย ผมจะฮู้ ติดแน่ๆ ต้องได้ 1,000 คนติดต๋าม เขาถึงจะ ยูทูบจะส่งอะหยังมาหื้อบ่ฮู้ ผมจ๋ำบ่ได้รหัสหยัง รหัสพินเนี่ย หมดละ ลำครับ ลำ แต่เจ๊ากิ๋นข้าวงายก๋วมตอน เดี๋ยวนี้กิ๋นข้าวตอน ข้าวตอนก๋วมแลง บ่าย 3 โมง 15 กิ๋นข้าวตอน ถ้าข้าวแลงนี่กิ๋นบ่ได้ บ่ฮู้ครับ โอเคครับ ถือว่าผ่าน ตี้เหลือนี่ผักนะ ผมใส่ผักนักไปหน่อย เดี๋ยวกิ๋นเหลือนะครับ ผักนักไปหน่อย อุ๊ย กิ๋น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม